วันนี้เวลา 9 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวัน ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติประจำปีรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2566 มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข มหาวิทยาลัยมหิดล และองค์กรสุขภาพระดับโลก อาทิองค์การอนามัยโลก WHO ธนาคารโลก องค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐ องค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่น มูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ และหน่วยงานระดับนานาชาติต่างๆ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 27-29 มกราคม 2566 ในหัวข้อสร้างวาระใหม่ทางสุขภาพ ณ จุดเชื่อมโยงของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สิ่งแวดล้อม และความหลากหลายทางชีวภาพ มีผู้ทรงคุณวุฒินักวิชาการและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของหน่วยงานระดับนานาชาติเข้าร่วมประชุม และเสนอประเด็นนโยบายด้านสุขภาพที่สำคัญ เกิดประโยชน์แก่นักวิชาการและผู้นำด้านสาธารณสุขของไทย สร้างเครือข่ายระหว่างองค์กร นักวิชาการ และผู้นำด้านสาธารณสุขระดับโลก ส่งเสริมการท่องเที่ยว ส่งผลดีต่อประเทศในการแสดงบทบาททางด้านการแพทย์และสาธารณสุขให้ประจักษ์แก่เวทีโลก โอกาสนี้ทรงฟังนายบรรทูลล่ำซำประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารกสิกรไทย และดร.วันธนาศิวะ ผู้ก่อตั้งมูลนิธิวิจัยเพื่อวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนิเวศวิทยาประเทศอินเดีย บรรยายในหัวข้อที่เชื่อมโยงระหว่างสิ่งแวดล้อมโลกในปัจจุบัน ที่มีความสำคัญต่อสุขภาพของมนุษย์ การเปลี่ยนแปลงของชั้นบรรยากาศ การเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อม การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ และการเปลี่ยนแปลงอื่นๆในระบบธรรมชาติของโลกที่มีผลกระทบในทางลบต่อสุขภาพของมนุษย์ และระบบนิเวศในหลายทาง จากนั้นทรงเปิดนิทรรศการภายในการประชุมนานาชาติประจำปีรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2566 เนื่องในโอกาส 100 ปีประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พระราชธิดาในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก หัวข้อ Contribution to Thailand แสดงถึงพระกรณียกิจทำอะไรเพื่อประเทศไทย สิ่งที่ปลูกฝังในครอบครัวมหิดลตั้งแต่ทรงพระเยาว์และทรงบำเพ็ญตลอดพระชนชีพด้วยจิตวิญญาณความเป็นครู นอกจากทรงงานเป็นสมเด็จอาจารย์ในมหาวิทยาลัยหลายแห่ง ยังทรงพัฒนาต่อยอดหน่วยงานองค์กร มูลนิธิในพระอุปถัมภ์และที่ทรงเป็นองค์ประธานทั้งด้านการศึกษา การแพทย์ การสังคมสงเคราะห์ แม้ว่าจะสิ้นพระชนม์กว่า 10 ปีแล้ว หน่วยงานต่างๆยังเติบโตก้าวหน้าสร้างประโยชน์ให้สังคมไทยอย่างต่อเนื่อง ผลของพระกรณียกิจเป็นที่ประจักษ์ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก จึงประกาศพระนามยกย่องในฐานะบุคคลสำคัญของโลกในโอกาส 100 ปีประสูติ พุทธศักราช 2566